ชีวิตคนเราเกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ต้องคิดอะไรมากจำหลักพระไว้ท่องตามอนันตะปัจฉเยอปติเถเถนาอปติยาอปติเถเถถึงอปติโถอปติกืดกืดกืด หลายคนชีวิตขาดผงนัวขาดผงชูรสไม่ได้ผมขอเล่าปาฏิหาริย์ครั้งหนึ่งรถบรรทุกหนัก30ตันบรรทุกผงชูรสมาขับแหกโค้งตกแม่น้ำเจ้าพระยาคุณคิดดูหนัก30ตันไม่จมรู้ไหมเพราะอะไรเข้าไปดูข้างในเจอผงชูรสผงชูรส
โหยเหม็น กลิ่นไรเนี่ย
กลิ่นตดนี่หว่า
ตดอย่าคิดอะไรมากแค่ตด
โอ้ยเหม็นเฮ้ยลงไป
ตดมาได้ไงอ่ะโอ้โหอย่างเหม็นเลย
ตดดังเขาบอกว่าไม่เหม็น
เหม็น
เหม็น
ฮะไก่แค่เผลอตดออกมาถูกมองว่าเป็นปัญหาไปซะแล้วมันเป็นเรื่องธรรมชาติคุณพี่พี่คิดว่ามันจะไม่มีอะไรดีเลยเหรอฮะตดผายลมหรือพระพายพัดโชยผ่านของเหม็นเน่ามันคือกระบวนการย่อยอาหารในร่างกายครับที่เวลาเรากินอาหารเข้าไปไปต่อที่กระเพาะอาหารและย่อยลงไปที่ลำไส้ก็จะมีจุลินทรีย์ช่วยย่อยคายแก๊สออกมาหลายชนิดครับทั้งแก๊สไนโตรเจนคาร์บอนไดออกไซด์ไฮโดรเจนออกซิเจนมีเทนที่ว่าทั้งหมดเนี้ยล้วนไม่มีกลิ่นครับไอ้ที่มีกลิ่นเหม็นน่ะมีเพียงเปอร์เซ็นต์เดียวนั่นก็คือแก๊สไข่เน่านั่นเองครับ แต่อานุภาพกลิ่นจะยิ่งรุนแรงขึ้นถ้าเราเก็บสะสมระดมทุนอัดอั้นไว้เป็นระยะเวลานานจนกระทั่งปล่อยตดออกมากลายเป็นอาวุธชีวภาพฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เพื่อนร่วมงานได้เลยทีเดียว เห็นมนุษย์ตดเหม็นตดดังเนี่ยอย่าเพิ่งดูแคลนเขานะครับเพราะว่าบนดาวเคราะห์สีน้ำเงินที่ชื่อว่าโลกเนี่ยยังมีสิ่งมีชีวิตอีกหลายชนิดครับที่แค่ตดก็น่ากลัวแล้วอย่างที่เรารู้จักกันดีอย่างตัวสกังที่พ่นสเปรย์กลิ่นเหม็นเวอร์เพียงเพราะไว้ป้องกันตัวแล้วยังมีงูจมูกหมูและงูปะการังโซโนรันที่ใช้เทคนิคขมิบรูตูดดูดอากาศเข้าไปในรูและตดออกมามีเสียงและกลิ่นเพื่อให้นักล่าตกใจกลัวและหนีไปหรือแก๊สในท้องของวัวที่สุดแสนจะสร้างความเดือดร้อนไปทั่วโลกครับเพราะว่าวัวหนึ่งตัวเนี่ยจะปล่อยแก๊สออกมาได้100กิโลกรัมต่อปีครับหลักๆก็คือแก๊สมีเทนนี่แหละที่ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกนั่นเองครับ
โอ้โหไม่ไหวอ่ะโหตดแบบนี้ไปขี้เถอะ
ยาดมอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห จะเป็นลมแล้ว ขอยาดมด่วน
ดมตดต่อไปอย่างนี้ไม่ตุยได้ไงอะ
โหพี่ดมตดไม่ตุยหรอกครับเขามีการศึกษาจากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเอ็กซ์เตอร์และเท็กซัสว่าการสูดดมแก๊สไข่เน่าที่ออกมาพร้อมกับตดเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีโดยที่เขาเอาแก๊สไข่เน่าหรือที่เรียกว่าไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยลงไปอยู่ในหลอดทดลองเดียวกับเซลล์ในร่างกายมนุษย์ผลปรากฏว่าเซลล์ตัวนั้นทำงานได้ดีขึ้นซ่อมแซมร่างกายได้ไวขึ้นและอาจส่งผลให้ร่างกายของเราเนี่ยฟื้นจากหลายๆโรคได้เป็นอย่างดีครับในขณะที่พวกเราเอาแต่พากันวิ่งหนีกลิ่นตดนั้นนักวิจัยจากมหาวิทยาลัย RMIT ครับได้คิดค้นแคปซูลสำรวจตดในร่างกายและรายงานผลสำรวจแบบเรียลไทม์ไปยังคอมพิวเตอร์การกลืนแคปซูลครั้งหนึ่งจะวัดได้ทั้งอุณหภูมิและสภาพความเป็นกรดในระบบทางเดินอาหารและลำไส้ว่าผิดปกติหรือไม่เจ๋งอ่ะดมตดอาจจะไม่เป็นอันตรายแต่จะเสี่ยงตายถ้าไปตดในอวกาศ เพราะนักบินอวกาศครับถือว่าการตดแต่ละครั้งเนี่ยมีความเสี่ยงสูงเพราะว่าในตดเนี่ยมีแก๊สที่ติดไฟได้อย่างมีเทนและในสถานีอวกาศไม่มีอากาศไหลเวียนครับดังนั้นถ้านักบินอวกาศเนี่ยตดขึ้นมาครั้งหนึ่งกลุ่มแก๊สก็จะลอยขึ้นมาซึ่งถ้ามีประกายไฟเพียงนิดเดียวก็จะเกิดการบึ้มขึ้นมาได้ครับวิธีจัดการแก๊สตดของนักบินอวกาศจึงมีหลักๆอยู่3วิธีคือ 1. รีบลอยไปครับลอยไปครับไปตดในห้องน้ำ 2. สวมชุดนักบินที่มีระบบกรองลิเธียมไฮดรอกไซด์เพื่อกำจัดแก๊สติดไฟ หรือถ้าไม่ทันเผลอตดออกมาแล้วปิดวิธีที่3ครับกำจัดแก๊สให้หายไปด้วยจมูกของเราเอง เหม็นหน่อยแต่ทนได้นะจ๊ะดีกว่าบึ้มจ้า ถึงแม้ว่าตดมนุษย์ครับจะติดไฟได้แต่ก็ไม่อันตรายถ้าอยู่ในโลกที่มีอากาศถ่ายเทครับจำนวน 10-20 ครั้งที่เป็นจำนวนตดของมนุษย์ในแต่ละวันอาจจะดูเหมือนเยอะนะครับแต่ว่ามีแก๊สที่ติดไฟออกมาเพียงแค่ 0.5 ถึง 1.5 ลิตรเท่านั้นเองครับซึ่งถ้ามนุษย์คนหนึ่งครับจะตดให้ได้ถังแก๊ส1ถังก็ต้องสะสมตดไปทุกวันทุกวันทุกวันปิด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 จนถึงอายุ 70นั่นครับพอสับอายุควันตาละน้องเอ๋ยพี่มาตดในวัย30ปิบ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 พอมาถึง50ตดอีกดูสิยังว่าให้ทำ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 ยังตึงยังตึงตึงตังพี่ยังตดดังตดไปถึง70ปิบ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 ต้องปิดถังสนิท70ตดได้1ถังทะแทนแทนแทนอะไรอ่ะหากในอนาคตที่เชื้อเพลิงพลังงานฟอสซิลจะหมดไปจริงแก๊สจากตดอาจจะเป็นพลังงานทางเลือกเพื่อความอยู่รอดของมนุษยชาติก็เป็นได้แน่นอนว่าตดของมนุษย์เพียงแค่1คนอาจจะดูน้อยนิดครับแต่ถ้ามีเทคโนโลยีกักเก็บตดของคนทั่วโลกทุกวันเราก็จะมีเชื้อเพลิงขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจได้แน่ๆแหละครับหรือถ้าใครไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานจากแก๊สตดก็บริจาคได้ที่สภาดักตดรวบรวมตดมาใช้เป็นแก๊สหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งในครัวเรือนก็ได้ครับหากติ้งต่อไปอีกนิดครับรู้สึกอยากประดิษฐ์ยานพาหนะที่นำพลังงานจากตดมาเปิดโหมดการขับเคลื่อนรถยนต์โดยที่ออกแบบห้องโดยสารและเก้าอี้นั่งในรถเชื่อมถังตดตรงไปผลิตเชื้อเพลิงให้รถเคลื่อนที่ได้เป็นรถยนต์ระบบไฮปิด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 เพียงเท่านี้ สนใจรับถุงตดบีเบนซ์กลับไปใช้ที่บ้านกันไหมล่ะครับเอาไหมล่ะฮะเนี่ยฮะ ผมคองอะไร ก่อนจากกันวันนี้สายันขอฝากกลอนหนึ่งบทไว้ให้ทุกคน นึกลืมก่อนเลย ตดไร้กลิ่นเพราะกินโปรตีนน้อย ตดเป็นร้อยเสี่ยงโรคทางเดินอาหารตดไร้เสียงเสียดหูลูดรอบตูดบานตดยาวนานไส้ระเบิดเกิดมีเทนขอบคุณมากครับอย่าลืมตดไลค์ตด Subscribe ตดกระดิ่งตดคอมเมนต์แจ้งเตือนติ๊งติ๊งต้องต้องกับรายการ Thinkต๊องต้องThink กันด้วยนะครับวันนี้ตดดีขนาดนี้ขออนุญาตไปตดแล้วกันครับไปแล้วครับ